วันนี้นะครับเรากลับมาใน map ที่เราเคยทดลองวิทยาศาสตร์ไปนะครับ ผมเห็น map นี้มีอัปเดตมาเรื่อยๆ แล้วก็คนเล่นเยอะขึ้น กลับมาดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่คือ map การผลักก้อนหินนะครับ ผลักก้อนหินขึ้นไป ครั้งที่แล้วเนี่ยทำไมเรากลับมาตรงนี้ ครั้งที่แล้วคือเราไปจุดปลายสุดแล้วนะฮะในก่อนอัปเดตนี้ นี่คือโซนแรก โซนแรกผลักขึ้นไปง่ายๆ ไม่มีอะไร เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่รอบตัว สิ่งที่ยกก็คือโคลอสเซียม ครั้งที่แล้วคือไปถึงตรงนี้ แต่ว่ายังไม่มีข้างหน้า มันตกลงมาข้างล่างนะครับ อ่ะ ไปต่อได้ไหม ผ่านไหม ข้างบนคืออะไร เหมือนจะเป็นพีระมิด ทะเลทรายใช่ไหม ใช่ทะเลทราย โอ้โหรูปปั้นเท่มาก <laughs> รูปปั้นเท่มาก ชอบชอบ โอเค โซนนี้ มีสัตว์เลี้ยง4ตู้ แล้วก็โซนถัดไปต้องเข้าไปในพีระมิด เดินขึ้นบันไดขึ้นไป โอ้โห ผลักไม่ไปเลยครับ โซนต่อไป ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลยครับ โอเค กลับมาฝึกต่อ <laughs> ได้เวลาฝึกต่อ วิทยาศาสตร์ที่เราลงทุนไปนั้น มันยังอยู่ไหม มีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ ตู้ Exclusive Evolution Secret Egg มีสัตว์เลี้ยง โอ้โห 8,999 Robux คูณ 250,000 เดี๋ยวนะ ปกติคูณเท่าไหร่ เราใส่ตัวนี้ดีที่สุด 420 คูณ 250,000 เลยเหรอ ลองลงมา 23,000 แล้วก็ 11,000 อ่ะ เราซื้ออะไรไปบ้าง คูณ 2 คูณ 3 นะครับ คูณพลัง power ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม OP คลิก เปิดเร็วยังไม่ได้ซื้อ ส่วนข้างล่างเป็นการเปิดสัตว์เลี้ยงเพิ่มโชคข้ามไปเลย Easy Shiny Craft ข้ามไปเลยครับ Double Gift Triple Gift Gift คืออะไรอ่ะ แล้วก็มีแพ็ค มี boost นะครับ มี boost แบบ forever ด้วย อ่ะ boost ไปให้หมดโอเคครับ เรียบร้อย มันมีโซนอะไรบ้าง เราอยู่ในโซนพีระมิด อ้าว มี2โซนเองเหรอ ถึงสวรรค์แล้วเนี่ย แค่โซนเดียวเอง ผมนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ แล้วก็มีโซนอีเวนต์ครับเอาไปดูอีเวนต์ก่อน โล่งๆเลยครับ เป็นอีกมิติหนึ่ง มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน อันนี้ใช้อะไรอ่ะ สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมา craft เป็น cosmic ได้ ใช้ 100 gem ใช้เวลา 168 ชั่วโมง <laughs> ตู้ cosmic อ่ะลองเลือกสัตว์เลี้ยงดู เลือกไม่ได้ด้วย อันนี้ clone machine อันนี้ cosmic craft โคลนสัตว์เลี้ยงอ้าวโคลนได้นี่ อ่ะลองสักตัวสิ ตัวนี้ Overlord โคลน ไม่มีเหรียญโคลน ซื้อเหรียญโคลนไหม500 Robux อ่ะ งง เดี๋ยวนะ ผมขอลองสู้ตรงนี้ดู strength อ๋อลดน้อย น้อยมาก แสดงว่าเป็นอีเวนท์ที่ง่ายๆ ดูครับ strength แทบไม่ขยับเลยอะ ผลักลงมาแล้ว กลับมาที่เดิมเราได้อะไร เราได้อะไรเนี่ย ดูครับ ได้อะไรครับ มันเวลามันนับไปเรื่อยๆนะ แต่เหมือนจะไม่เกี่ยว เนี่ยตึงๆ อ๋อได้เหรียญได้เหรียญ1เหรียญ อ๋อเหรียญโคลนใช่ไหมเหรียญโคลนเอามาโคลนก็ได้ครับก็ได้แสดงว่าคือแต่ละรอบไม่ได้การันตีว่าจะได้ ส่วนตรงนี้คือ season pass มีผลไม้ด้วย <laughs> เพชรซิมหรือเปล่า มีผลไม้มี gift แล้วก็มีเป็นอ๋ออันนี้เป็นเครื่องประดับเอาไว้เพิ่ม power เพิ่มอะไรพวกนี้ แล้วที่เราได้ตรงนี้คือเหรียญอะไร1เลเวลลบ5นาทีอ๋อ เอาเหรียญโคลนมาเพื่อโคลนได้แล้วก็ใช้อันนี้ใช้เหรียญเนี่ยลบเวลาในการรอลดเวลาการ craft แบบ permanent ก็คือลบไปเรื่อยๆ โอ้แต่มัน192ชั่วโมงนะ ลบแค่5นาทีต่อ1เหรียญ <laughs> ลบ5นาทีต่อ1เหรียญแต่ผมอยากรู้ว่าตู้นี้ไว้ทำอะไร cosmic เนี่ย อ๋อแต่จำนวนมันเพิ่มครับใช้เหรียญเพิ่มด้วยโอเคไปละไม่อยู่ละโซนนี้เสียเวลา ข้ามไปเลยคริสต์มาส โซนคริสต์มาส เป็นมิตรต่อผู้เล่นไหมถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วก็ตาม เลยปีใหม่มาแล้วแต่ก็ยังมีคริสต์มาสอยู่ เราสามารถโอ้นี่รถเลื่อนซานต้าไม่อยู่ผมทำหน้าที่แทนเอง ไม่ต้องห่วงครับซานต้า โอ้โหพลังเหลือเฟือ ไม่ขยับเลย มาแล้วครับซานต้า รถเลื่อนมาแล้วได้อะไรได้ gift นี่ไงได้ของขวัญเอา gift มาซื้อของตรงนี้ซึ่งเป็นน้ำยา boost น้ำยา boost สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้ สัตว์เลี้ยงสูงสุดในโซนนี้ที่สามารถอันนี้ได้ สัตว์เลี้ยงที่ซื้อได้โอ้อันนี้10,000เลยเหรอ ใช้ 53,000 พลังสูงสุดในโซนนี้คือ 70,000 นะครับแต่ว่าต้องปลดล็อก world ก่อน ส่วนตรงนี้คือ Christmas egg เรามีอยู่10เปิดมาตัวหนึ่งดูว่าคูณอันนี้ไหมคูณ gift ไหม ตัวนี้ใช่ไหม baby tetra ไม่คูณ gift สัตว์เลี้ยงไม่ได้คูณ gift แต่ว่ารอบหนึ่งเนี่ยได้11 โอเคครับซานต้า เป็นโซนอีเวนต์2โซนที่ไม่น่าเล่นเลย แล้วดูครับสัตว์เลี้ยง ใช้ตั้งแต่300 300นี่คูณแค่ 6.2 นะเล่นโซนปกติก็ได้ถ้าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสูงๆเนี่ย 53,000 แต่ว่ามีอันนี้ทำอ๋อโอเคมารับเป็น quest ได้แต่ก็เยอะอยู่ดีครับ ต้องเล่นตามเนี้ย ผักกี่รอบกี่รอบถึงจะได้เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ที่ มันแพงมากมันเปลืองมากไม่ต้องมาทดลองตามนะครับเล่นปกติหรือว่าดูผมเล่นก็พอ <laughs> นี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์ดูว่าพลัง 250,000 เนี่ย มันเยอะขนาดไหนในเกมนี้นะครับ นี่คือราคา 9,000 Robux เจ้ามังกรคิเมล่า 250,000 ระดับ baby สัตว์เลี้ยงเต็มได้เลยออกไปสักตัวหนึ่ง75 ออกไป แล้วก็ 250,000 มาผมว่าตัวอื่นออกไปเลย ตัวอื่นออกไปเลยตอนนี้เราพลัง17 billion นะครับพลังการยกน้ำหนักผมคลิกทีหนึ่ง ได้มา3 billion ครับ มันก็ไม่เยอะนะนึกว่าจะกดทีหนึ่งเป็น trillion อะไรอย่างนี้ อาจจะขึ้นอยู่กับอันนี้ของที่ยกใช่ไหม ของที่เรายก 2.15 billion นะครับ ของที่ยกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อ๋อใช่มันมีดัมเบลด้วย ดัมเบลที่ปลดล็อกได้แล้วก็ซื้ออันนี้เป็นพีระมิดพลังการยก 80,000 มาอีกอันนึงมา เฮ้ย <laughs> ก่อนหน้านี้ราคาไม่ถึงพันนะ อันนี้มันเกือบ1,000แล้วอะ ยิ่งขึ้นมายิ่งแพง ยกน้ำหนัก แต่เพื่อวิทยาศาสตร์ เราจะทำการยกพีระมิด ตอนนี้ 28 billion ผมยก 1 ครั้ง ได้มา 130 กว่า billion ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่า มันจะ1 trillion แล้ว <laughs> มันจะ1 trillion แล้ว 1.12 trillion ผมคลิกประมาณไม่ถึง 10 ครั้ง ผมเดินกลับไปตรงนู้น กลับไปในที่ที่เราผลักไม่ไหวเมื่อกี้ ด้วยพลังวิทยาศาสตร์ ก้อนหินที่หนักมากลูกนี้ เราจะยกขึ้นไปไหวไหม กด ดันขึ้นไป โอ้ what โอ้โห พลัง 250,000 <laughs> ผมยังยกไม่ไหวเลยเหรอ เดี๋ยวนะ นี่มัน trillion แล้วนะ เจ้าคิเมล่า เฮ้ย ต้อง โอ้โห ต้อง เกือบหมื่น Robux เลยนะเมื่อกี้ นี่ boost แล้วด้วย เอ๊ะแล้วสัตว์เลี้ยงโซนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ win ได้มา 255 ล้าน ถ้าเกิดเปิดตู้สัตว์เลี้ยงโซนนี้ อย่าบอกนะว่าพลังมันสูง เปิดดูสิ ได้ uncommon อยู่ไหนอยู่นี่ 500 เอง ตัวนี้ 500 นะครับ คือตู้ต่ำสุดในโซนนี้ผมว่าตู้สูงสุดเนี่ย ไม่ถึงหมื่นอ่ะ อย่างมากก็ 9,000 อ่ะ 7 8 9,000 ประมาณนั้น ใช้ 8 billion win นะครับ คือคิดว่าแบบยกน้ำหนักแป๊บหนึ่งก็น่าจะผ่านแล้ว ไม่ใช่เลยครับ ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลย เครียด เครียด คิดแล้วก็เครียด <laughs> อุตส่าห์เติมไป อ่ะ 47 trillion 48 trillion นะครับ เมื่อกี้ได้อันนี้มาเป็น quest มันคือตรงไหน เป็นอีเวนท์ที่สุ่มแล้วได้ เอ๊ะ ทำไมคูปองคุ้นๆ ไปนั่งเล่นเป็นซิมมาใช่ไหมเนี่ย ก่อนจะอัปเดตเกม มีคูปองมีผลไม้ เปิดมา เปิดมา ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้อันนี้ คือมีโอกาสได้คูณ 2 power ต่อการยกน้ำหนัก 1 ครั้ง โอกาสแค่ 2% ต่อ 1 ครั้ง ซึ่งจะได้หรือไม่ก็ไม่รู้ 50 trillion ยกขึ้นไป เพิ่ม speed เพิ่ม speed เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะครึ่งหนึ่งแล้ว จะครึ่งหนึ่งแล้ว พลังยังมีอยู่ power ยังมีอยู่ แต่ช้าลง ครึ่งทาง ครึ่งทาง <laughs> หมดแรง โอเค ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด อ่ะ อย่างนั้นฝึกต่อ ให้ได้สัก 150 trillion นี่คือสีหน้าของผม เมื่อรู้ว่าจ่าย Robux ไปแล้ว ยังต้องมาฟาร์มอีกเป็นชั่วโมง ตอนนี้ 200 trillion นะครับ อ่ะ ไม่ถึงชั่วโมงหรอก แต่มันก็ไม่ควรจะฟาร์มนานขนาดนี้ พลังตั้ง 250,000 สัตว์เลี้ยงในเกมแค่หลักร้อยหลักพัน ทำไมมันยากเหลือเกิน อ่ะผลักไป คือถ้าเล่นปกติเนี่ยผ่านโซนนี้ไปได้หรือเปล่า ไม่อยากจะคิดเลย โอ้โห แล้วจะผ่านไหมรอบนี้ พลังเหลืออีก 150 trillion ถ้าไม่พอนะ มันต้องพอสิ มันต้องพอสิ ถึงหน้าประตูแล้ว เย้ ขึ้นมาบนสวรรค์แล้วครับ โอ้โห ยังจะมีดัมเบล อันนี้สวรรค์แล้วไม่ใช่เหรอ หมดแล้วหมดแล้ว ข้างหน้าไม่นับแล้ว ข้างหน้าไม่มีฮะ ข้างหน้าคือ หมดแล้ว <laughs> ข้างหน้าไม่นับ ข้างหน้าไม่นับ นี่ขนาดสัตว์เลี้ยง 250,000นะ สัตว์เลี้ยงโซนนี้คูณเท่าไหร่เอามาลองดูหน่อยแล้วกัน ดัมเบลตรงนี้ 1,490 Robux ครับ 1 ล้าน ดัมเบล 1 ล้าน เราต้องการ 16 billion ผมฟาร์มแป๊บหนึ่ง 130 billion เราเปิดตู้นี้ได้ นี่คือตู้สูงสุดในเกมนี้ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะเปิดได้ตัวไหนนั้นเปิดมา เป็น rainbow ไหมเป็น shiny ไหม epic ติด shiny ไหมเนี่ย ใช้น้ำยาไปแล้วนะ epic คูณ10,000ก็ยังไม่ถึง 250,000นะ ตอนนี้คลิก 142 billion นะครับ เรามาลอง rebirth ดูว่าจะเป็นยังไง มี super rebirth ด้วยเหรอ มี rebirth มี super rebirth อ่ะ rebirth ดูก่อน rebirth บวก1อ๋อ อยู่โซนเดิม อ๋อ ใช้ win rebirth ลืมไปลืมไป โอเค โอเคครับ เราสามารถกด rebirth ได้เลย เราเก็บ win มา rebirth ได้ ตอนนี้ใช้ 32 billion win ในการ rebirth เราได้มา 400%นะครับ คลิกทีหนึ่งก็ 488 อ๋อ เมื่อกี้คูณ 2 ได้ประมาณ 214 billion ต่อ 1 คลิก มันก็ยังช้าอยู่ดีนะ แล้วถ้าเกิด super rebirth ล่ะ super rebirth เราจะได้ strength เพิ่มมาจาก 10% เป็น 12% ดัมเบลหายไหม สัตว์เลี้ยงหายไหมนั่นคือประเด็น ลองดูสิ ยังอยู่โซนเดิม แต่ rebirth หาย กลายเป็น super rebirth อ๋อ ได้เปอร์เซ็นต์ในการ rebirth มากขึ้น แล้วถ้าเกิดเราผลักอันนี้เลย เราได้ win เลยไหม ได้ win เลย พอได้ win เลยปุ๊บ แล้วก็มา rebirth เลยอ๋อ OP มาก <laughs> ข้อดีก็คือเราอยู่ที่เดิมไง super rebirth ครั้งต่อไป อ๋อ ต้อง rebirth 35 ครั้งก่อน ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับ ไม่เยอะไม่เยอะ คลิกทีหนึ่ง254 billion โอเคครับ ไว้มาดูประมาณนี้นะฮะ เราซื้อสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในเกมไป แล้วก็ผลักก้อนหินมาถึงบนสวรรค์แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ